โอเค สวัสดีครับ ก็ขอต่อที่ อี พี ที่สามนะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่ต้องการสร้างบ้านนะครับ ต้องการสร้างบ้านแล้วก็ต่อเติมบ้านด้วยตัวเองนะฮะ โอเคสำหรับ อี พี สาม นะครับ สิ่งที่ผมทำกับบ้านหลังนี้นะฮะ ก็จะทำการถมดินนะครับ ถมดิน เพื่อนๆดูนะฮะ ถมดินทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดเลยนะ ทั้งหมดเนี่ย ถ้าในบริเวณหน้าบ้านตรงนี้นะครับ จะใช้อยู่ที่ห้ารถนะครับ ผมห้ารถ จะสังเกตว่าดินข้างในกับข้างนอกนะครับ ข้างในก็จะเริ่มสูงกว่าท้องถนนนะฮะ ผมไปทั้งหมดห้ารถนะครับ ห้ารถ แล้วทางด้านบนนะครับ ทางด้านบนก็จะใช้ หินคลุกนะครับ หินคลุกในการที่เราจะ เอามาเป็นพื้นที่สำหรับจอดรถนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราใช้ดินธรรมดาเนี่ย เวลาที่ฝนตกนะครับ เวลาเหยียบเนี่ยโหจะติดรองเท้าเลอะเทอะมากมายเลย เราจะทำการลงหินคลุกนะครับ ไว้ด้านบนนะฮะ แบบนี้ ต้นไม้ก็เริ่มทยอยเอามาแล้วนะครับ บางส่วนนะครับ เริ่มทยอยมาแล้ว ด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็นไทรเกาหลีนะครับ ขนมาทุลักทุเลนะครับ ก็ต้อง ตัดกิ่งตัดยอดอะไรออกนะครับ เพื่อที่จะให้ใส่รถ ขนมาได้นะฮะ นี่นะครับ ต้นไม้ ต้นส้มโอนะครับ ต้นนี้สองพันนะครับ สองพันค่าใช้จ่าย แถมมาด้วยหนึ่งลูก ส่วนนี้ก็คนสวนนะครับ นี่นะคนสวน ดูแลพืชพันธุ์ได้ดีมากนะ ดูแลจนตายครับ ดูแลดีเกินไป
ปุ๋ยเยอะปุ๋ยเยอะ
ปุ๋ยนี่เขาให้สามเดือนครั้งนี่ เดือนละครั้งเร่ง อ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูทางด้านข้างกันนะครับ ทางด้านข้าง ทางด้านข้างก็ถมดินเพิ่มขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ทั้งหมดเลยนะ ผมถมไปทั้งหมดเก้ารถนะครับ รถละประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาท เจ็ดร้อยห้าสิบพร้อมไถให้ด้วยนะครับ ก็คือปรับหน้าดินฮะ ใช้รถไถปรับหน้าดิน ด้านข้างตรงนี้ก็ ใส่ดินเพิ่มนะครับ เนื่องจากว่าหลังคา เวลาฝนตก ฝนตกนะฮะ แล้วน้ำมันหยดลงแล้ว ทำให้ดินหายไปเป็นแถบเลยนะครับ เดี๋ยวต้องใส่รางน้ำเพิ่มนะฮะ ต้นมะขามข้างบ้านตัดไปแล้วนะครับ ตัดไปแล้ว เพื่อให้ออกยอดนะฮะ ต้นไทรเกาต้นไทรเกาหลีสองต้นนี้ก็เป็นสองต้นสุดท้ายนะครับ ที่ขนมาวันนี้นะ นะฮะเดี๋ยวเตรียมลงดินนะครับ เดี๋ยวพักไว้ก่อน เดี๋ยวดู โลเคชั่นก่อนว่าตรงไหนเหมาะ อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ผมทำการ เก็บงานเหล็กด้านบนนะฮะ ตรงช่องทางนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ปกติเราจะมีแค่เหล็กซี่กลางอันเดียวนะฮะ อันนี้ผมทำการเก็บ รอบบ้านเลยนะครับ เนื่องจากช่างเขาทำไว้ไม่ครบนะครับ อ่า ทางด้านนอกทางนี้เขาเก็บไว้ให้แล้ว แต่ว่าด้านในเนี่ย ด้านในเนี่ย ผมทำขึ้นไปทำการ ต่อเติมเชื่อมเหล็กเองนะฮะ ตรงนี้ ทางด้านข้างตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่างานเยอะนะฮะ ก็เลยไปจ้างช่าง ช่างช่างเขาทำ เทพื้นออกไป ปกติด้านข้างตรงเนี้ย มันจะไม่มีพื้นแล้วนะครับ จะไม่มีพื้นแล้ว ตัวนี้ผมทำ ต่อเติมออกไปอีกนะฮะ แล้วก็ให้จ้างช่างเข้ามานะครับ ตัวนี้ไม่ได้ทำเองนะ ทำเสาไว้นะครับ ทำเสาไว้สามเสา ตรงนี้จะทำเป็นในส่วนของพื้นที่เก็บของนะครับ เนื่องจากของในบ้านมันเยอะมาก ถ้าเอาขนออกมาเนี่ยมันจะไม่มีที่ไว้นะฮะ จ้างช่างก็เข้ามาทำไว้ เดี๋ยวผมจะทำการขึ้นต่อเหล็กนะครับ ต่อเหล็กแล้วทำโครงหลังคาเองนะครับ แล้วตรงนี้ก็คือจะทำการ อ่า เป็นโครงสร้างผนังเบานะครับ ตรงนี้จะไม่ก่ออิฐนะครับ ใช้เป็นผนังเบานะฮะ โอเคครับผม โอเคสำหรับ EP สาม นะครับ ก็จะเป็น เน้นหลักในเรื่องของการถมดินหน้าบ้านนะครับ ถมดินหน้าบ้านแล้วก็ เสริมโครงเหล็กนะฮะ เพื่อที่จะติดฝ้าติดอะไร ป้องกันนะฮะ พวกแมลงพวกตุ๊กแกในการเข้าไปในบ้านนะครับ แล้วก็ ทำพื้นที่เตรียมไว้สลับเป็นห้องเก็บของนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นหลังคาเอง ครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ